พานาดามาชมวิวที่อ่าวมะนาวนะคะ เป็นสะพาน สะพานแดง อยู่ที่อ่าวประจวบอะค่ะ สวย หันหน้ามานี่ เดี๋ยวลม เกาะสวยไหม เกาะสวยไหมคะ ไปลูก จะไปไหนต่อไหนบอกเพื่อนๆสวิชิตฟาร์มบาย
ไปที่ฟาร์ม
นี่คือหาดสามพระยานะคะ อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขา เขาสามร้อยยอด สวยค่ะ น่ามาเที่ยว แต่ทะเลอยู่ไกลมากๆเลยนะคะ ขี่ล่าล่าสัตว์ที่ทะเลดิ ทำไมไม่ยอมลงล่ะ ฝนลงไปปล่อยค่ะ